ลิ้นติดโปรแฟร์
แฟนๆค่ะเมษายนนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ลิ้นติดโปรแฟร์นะคะขนความอร่อยจากร้านเด็ดร้านดังไปเสิร์ฟชาวจันทบุรีค่ะ พบกันนะคะ ชั้น G เซ็นทรัลจันทบุรีนะคะ สามถึงเก้า เมษายนนี้ค่ะ
อุ้ยว้าวกับทุกโปรรองทุกทุกคนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นต้อง go ไปกับลิ้นติดโปรแฟร์วู้มาเลยค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์ คุณต้องพาฉันมาร้านไหนคะเนี่ย
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นสินค้าดีเด่นจากโอท็อปด้วยนะ
อ่า
ร้านนี้คือปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้างค่ะ
เล่าสิ
กรอบและอร่อยค่ะ
ของเขาไม่ได้กรอบธรรมดานะกรอบนอกนุ่มในนะ
อ่า
สองรสชาตินะคะ มีรสดั้งเดิมกับรสลาบนะคะ
แล้วก็มีเกล็ดขนมปังกรอบด้วยคุณเวลาผสมข้าวแล้วกินเข้าไปกับคลุกกับข้าวมันอร่อยมาก
เหลือรสมากกล่องกี่บาท
เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยค่ะ
นี
กล่องใหญ่สองร้อยโปรโมชั่นซื้อสิบแถมหนึ่งค่ะ
่
โอ
อ๋อ้
ยปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้างห้ามพลาดค่ะ
ค่ะของชอบคุณท็อปในร้านนี้
D'Nuts Superfood ธัญพืชเพื่อสุขภาพดีต่อทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตามแล้วจะบอกว่าเนี้ยไม่ใช่หาทานได้ทั่วไปนะเป็นแมคคาเดเมียที่อยู่ในเปลือกแต่มันยิบจะกินยากต้องเอาค้อนทุบป่ะฮะ
อ่า อ่า
ไม่ค่ะ เราจะมีที่แกะให้ค่ะลูกค้า
โอ้
โอ้มีผักอบกรอบออร์แกนิกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีผักอบกรอบออร์แกนิกด้วยค่ะ
ไหนคะ โอ้นี่นี่ค่ะ
โอ้ ลูกใหญ่มากดูสิคะโอ้นี่
ค่ะ วันนี้จะมีโปรโมชั่นด้วย ถ้าลูกค้าซื้อครบ สี่ร้อย บาท เราจะแถมเป็นลูกเกดทองตุรกี หนึ่งร้อย กรัม กับพริกอบกรอบ หนึ่งร้อย กรัมค่ะลูกค้า
มาเลย D'Nuts Superfood ของเรานะครับ
เมษายนนี้ค่ะลิ้นติดโปรแฟร์ขนความอร่อยจากร้านเด็ดร้านดังไปเสิร์ฟชาวจันทบุรีค่ะพบกันที่ชั้น G เซ็นทรัลจันทบุรี สามถึงเก้า เมษายนนี้
ว้าวกับทุกโปรต้อง go ไปกับ
ลิ้นติดโปรแฟร์ที่ไหนนะ ลิ้นติดโปรแฟร์